เข้าใจความเราคงจะเข้าใจว่าทุกข์ นั้นก็เกิดขึ้น นะกับจิตของคนที่ยังมีความเห็นไม่ถูกต้อง นะทุกข์ก็เกิด ขึ้นได้จะมีลาภมียศ สรรเสริญสุขเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ นะทุกระดับที่เกิดขึ้นมาเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ย นะความทุกข์ก็ยังมีอยู่ ว่าเราจะทำให้จิตของเราไม่มีทุกข์ และความทุกข์มันน้อยลงไปจางคายไป ก็เพราะว่าเหตุ ของความทุกข์มันลดลงไป ก็ทำจิตของเราให้มันสลัดคืนซึ่ง กิเลสตัณหาทั้งหลายเมื่อเรามีโอกาส ในวันพระวันหยุด แล้วก็ หาโอกาสทำเวลา มาฝึกปฏิบัติ ในการเข้าวัดก็คือการฝึกหัดปฏิบัติ ทางด้านจิตใจวันพระก็เป็นวันที่ประเสริฐ ก็วันที่เราทำใจของเราให้ประเสริฐขึ้น ใจเราจะประเสริฐขึ้นใจก็ต้องมีธรรมะ คือความดี มีศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี้ ก็เป็นมรรค นะเมื่อมรรคนี้สมบูรณ์นะหลวงปู่ท่านก็บอกว่า เมื่อมรรคสมบูรณ์คือตัวศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์แล้ว เมื่อใด นะปัญญาญาณก็เกิดขึ้นผลก็เกิดขึ้นมาได้ นะอย่างชัดเจน ในจิตใจของเรา ตัวศีลสำรวมกายวาจา เมื่อกายวาจาสำรวมดีแล้วนี่ก็ส่งผลไปให้ จิตเริ่มมีความตั้งมั่นในสมาธิ จิตที่มีความตั้งมั่นในสมาธิ ในศีลก็ดีในการอบรมจิต ให้สงบ เมื่อจิตอบรมให้สงบได้ดีแล้วนี่ ก็ ปัญญาก็จะเกิดขึ้นมาโดยการ เรียนรู้ตามความเป็นจริงถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเนี่ยเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตเมื่อชีวิตนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็จะต้องตาย แต่ว่าตายเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ เราไม่รู้ว่าจะตายสถานที่ใด ตายเวลาใด ตายบนบกในน้ำในอากาศในพื้นดิน เราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน เตรียมตัวไว้ก่อนว่าถ้าเกิดวันนี้เราจะต้องตาย เราจะทำจิตของเราอย่างไรให้มีความสงบ ให้เป็นบุญเป็นกุศล หรือในช่วงระยะเวลา ที่เรารู้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะต้องตาย หรือมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะทำอย่างไร ในโลกนี้เราก็จะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว ร่างกายของเราที่เราเคยยึดถือก็ต้องเอาไว้ในโลกนี้ ทรัพย์สมบัติที่มีทั้งหลายก็ต้องเอาไว้ในโลกนี้ ตอนนั้นเราจะทำจิตอย่างไรถ้าเราห่วงเรากังวล นะก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา ภพชาติของเราก็จะไม่ดี ถ้าเราไม่ห่วงไม่กังวลไม่ยึดมั่นถือมั่นในขณะนั้นจิตของเราก็จะปลอดโปร่ง มีความสงบ การที่เราได้ทำความดีเป็นประจำ เป็นกรรมที่เราว่าอาจินกรรม กรรมที่ทำประจำก็คือการให้ทาน การสมาทานศีลการรักษาศีลการบำเพ็ญภาวนาการปฏิบัติ ฟังธรรมนั่งสมาธิ ศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใสเนี่ยมันก็มีอยู่ในใจของเราแล้ว ตัวศรัทธานี้ ก็ทำให้เราเกิดความภาคความเพียรในการปฏิบัติ พยายามละอกุศลเจริญซึ่งกุศล รักษาความดีไว้ไม่ให้อกุศลนั้นเกิดขึ้นอีก ความเพียรก็จะต่อเนื่องขึ้นไป นะในทางจิตใจสมาธิสติ ของเราก็จะดีขึ้น ให้การฝึกจิตของเรานั้น ให้ได้รับความสงบนั่นสำคัญ เมื่อเราทำบุญแล้วบุญเกิดขึ้นจากการให้ทาน บุญเกิดขึ้นจากการสมาทานศีลก็สบาย บุญเกิดขึ้นจากการภาวนานั้นต้องทำจิต นะของเราให้สงบ ให้เกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วปัญญาอย่างละเอียดก็เรียกว่าญาณ เกิดปัญญาญาณก็จะต่อเนื่องกัน พระพุทธเจ้าจึงว่าปัญญา เกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราขึ้นไป เมื่อเกิดปัญญาแล้วก็เกิดญาณเกิดญาณแล้วก็เกิดแสงสว่าง ขึ้นมาในจิตใจของพระพุทธเจ้า อย่าง เที่ยงแท้แน่นอนแล้วเนี่ยพระองค์ก็มาสอน ให้พวกเรานั้นปฏิบัติตาม ก็จะได้รับผลจริงๆเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นมาสิ่งทั้งหมดก็มีความดับไปอย่างนี้ อะไรที่เกิดขึ้นมาก็ต้องดับทั้งนั้น รูปเกิดขึ้นมาก็ต้องดับไป วันใดไม่วันใดก็วันหนึ่งอย่างร่างกายนี้ เพียงลมหายใจ จำนวนไม่มาก หายใจเข้าไปแล้ว นะหายใจออก ก็หมดไปแล้ว ถ้าไม่หายใจเข้าไปใหม่ก็ตายร่างกายก็อยู่ไม่ได้ นะขาดออกซิเจนเพียงไม่นานเท่านั้นเอง นะก็ เรียกว่าอยู่ไม่ได้แล้วในโลกร่างกายก็ต้องพัง เพราะร่างกายนี้เนี่ยขาดน้ำก็ตาย ขาดลมก็ตาย ขาดอากาศหายใจ ขาดดิน ขาดธาตุไฟก็ตายเท่านั้นแหละ ใจไม่ต้องการให้ร่างกายนี้มันแตกดับ แต่ร่างกายนี้ก็ไม่เชื่อฟังละ นะเพราะโลกนี้ถังเป็นรังของโลกด้วย ไม่เชื่อฟัง ใจเราจะบังคับยังไงต้องการยังไงก็ไม่เชื่อฟังบังคับบัญชาไม่ได้ พระเจ้าจึงตรัสว่า รูปนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง พระปัญจวัคคีย์ก็บอกรูปไม่เที่ยงรูปนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ นะเราควรจะยึดว่าเป็นเราหรือของเราไหม นี่ถ้าจิตของเรามีความสงบ นะจิตของเรามีความสงบก็จะพอมองเห็นได้ว่าโอ้ รูปนี้มันไม่ใช่เราจริงๆบังคับบัญชาไม่ได้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แล้วปัญญาก็เกิดขึ้นมาญาณก็เกิดขึ้นมาความรู้ ก็จะเกิดขึ้นมาในจิตใจเมื่อความรู้เกิดขึ้นมาในจิตใจเช่นนี้เราก็ มรรคผลก็เกิดขึ้นมาได้ ในเบื้องต้นเนี่ย นะเราเมื่อเราเห็นโทษเห็นภัยใน วัฏฏะสงสารในความทุกข์ในวันวันหนึ่งที่ เกิดแก่เจ็บตายทางจิตใจอยู่เรื่อยมีความทุกข์เราหาทางออกจากความทุกข์นั้น นะเราก็ต้องมาปฏิบัติในทางพุทธศาสนา คือการเจริญทรงศีลสมาธิ แล้วก็ปัญญา ในเบื้องต้นน่ะความสงบมันก็ทำได้ยาก นะทำได้ยากจะทำจิตให้นิ่งให้สงบ เป็นสมาธิเนี่ย นะต้องอาศัยการฝึกฝนอบรม ให้ชำนาญ ผู้ที่มีศรัทธา ในพุทธศาสนาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ศรัทธาในการให้ทาน ศรัทธาในการสร้างความดีความเชื่อ มีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปก็เราเป็นเทวธรรม นะเมื่อเรามีศรัทธาเช่นนี้ เราก็ต้องเจริญในพุทธานุสติกรรมฐาน นะเป็นหลัก เจริญในพุทธานุสติกรรมฐาน เพราะเป็นผู้ที่มีศรัทธาจริต ระลึกถึงในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า นับเป็นอารมณ์ หรือย่อๆบอกว่าเป็นพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ย ให้เกิดความลึกซึ้งเห็นคุณของท่าน ในจิตใจจริงๆว่า เรารู้จักคุณงามความดีได้รู้จักการทำบุญทำกุศลได้ รู้จักการปฏิบัติภาวนาได้รู้จักบาปบุญนี้ก็เพราะว่า พระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้านั่นเองที่พระองค์สร้างบารมีมาแล้ว มีปัญญามีจิตที่บริสุทธิ์แล้ว นะแล้วก็ทรงสอนด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เราจึงรู้ได้ ถ้าไม่ได้อาศัยคุณของท่านแล้วเราไม่สามารถจะรู้ได้เลย เป็นว่าตายเกิดมาในวัฏสงสาร นะ ไม่รู้จะจบสิ้นตรงไหน ระลึกไปในคุณของพระธรรมที่พระองค์พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ทั้งนั้นเลยระลึกถึงคุณพระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้เป็นต้น เราตามระลึกไปจิตของเราก็สงบเป็นสมาธิ เราก็ต้องระลึกบ่อยๆนี่เรียกว่าเป็น ผู้มีศรัทธาจริตก็ประพฤติปฏิบัติในเจริญในพุทธานุสติธรรมานุสติ สังขานุสติ กรรมฐานเป็นต้น หรือเราว่าเราจะพิจารณาในความตายก็ มรณังมรณังความตาย ว่าชีวิตนี้ไม่แน่นอนความตายนี่เป็นของแน่นอน เราจะ ชอบกรรมฐานบทใด นะเราก็พยายามเจริญซึ่งพุทธานุสติก็ดีความตายก็ดีพรหมวิหารสี่ก็ดีกายคตาก็ดีเนี่ย เป็นอารักขกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่จะตามรักษาเราก็ต้องพยายาม ฝึกฝนอบรม อย่างความตายนี้จะขึ้นกับใครทุกคนเกิดขึ้นมาก็ตาย ความตายมีกำลังมากไม่มีใครเลยที่จะทัดทานความตายไปได้ นะเกิดขึ้นมา ก็ต้องตายตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ด้วย ในสมัยพุทธกาลเด็กอายุ7 ขวบนี่ก็เจริญซึ่งมรณานุสติกรรมฐานนะ ภาวนาอยู่เรื่อย มาชีวิตของตัวเขาเนี่ยกุมารีน้อยนี้ เกิดขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ ตายจากนี้แล้วจะไปไหนก็ไม่รู้ด้วยแต่รู้ว่าตัวเองนี้จะต้องตาย นะตัวเองนี้จะต้องตายแน่นอนตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ภาวนาพิจารณาความตายจิตของกุมารีก็สงบขึ้นมาเรื่อยๆครั้งหนึ่งก็พระพุทธเจ้าเทศสอนอยู่ ในประชาชนชุมชนนั้น กุมารีน้อยนี้มาจากบ้านเพื่อจะไปหาพ่อที่โรงทอผ้า ก็เข้าไปกราบพระพุทธเจ้าซะก่อนเพราะว่านับถือเป็นเหมือนกับเป็นพ่อทางธรรมะ นะ เมื่อไปกราบแล้วพระพุทธเจ้าท่านเทศจบแล้วเนี่ยเห็นกุมารีน้อยนี้มีวาสนา ที่จะมีดวงตาเห็นธรรม ก็เลย ถามกุมารีน้อยว่านะมาเธอมาจากไหน กุมารีเธอมาจากไหน กุมารีน้อยนั้นก็ตอบเป็นธรรมะว่า ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ไม่ทราบมาจากไหนประชาชนก็ไม่เข้าใจก็ มีเสียงฮือฮาว่าทำไมเล่นลิ้นกับพระศาสดา พระศาสดาก็ถามต่อไปอีกว่าแล้วเธอจะไปไหน ก็ไม่ทราบอีกพระเจ้าค่ะ ในความหมายคือว่าตายแล้วไปไหนไม่ทราบ นะเกิดมานี่มาจากไหนก็ไม่ทราบตายแล้วจะไปไหนก็ยังไม่รู้เลย พระเจ้าถามว่าเธอไม่รู้หรือกุมารีน้อยก็ตอบว่ารู้พระเจ้าค่ะ รู้อยู่ว่าจะต้องตาย นะรู้อยู่ต้องตายแต่ตายโดยวิธีใดก็ไม่รู้อีก พระเจ้าก็ถามด้วยธรรมะอย่างนั้นคราวนี้กุมารีน้อยนี้ก็ตอบพระเจ้าก็บอกว่าโลกนี้นะมืด ผู้รู้แจ้งนั้นก็จะมีน้อย โลกนี้ก็คือร่างกายนี่แหละ ร่างกายนี้รูปนามเนี่ย นะมันมืด คนมีความยึดมั่นถือมั่นมันมืดผู้ที่จะรู้แจ้งว่าเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาเนี่ยมีน้อยกุมารีนี้จิตสงบก็เลยมองเห็นความจริงว่า รูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เรียกว่าดวงตาเห็นธรรมก็เกิดขึ้น กุมารีน้อยนั้นก็ได้กราบลาพระเจ้าเข้าไปลงทอผ้าของบิดา แล้วบิดานั้นเมื่อ กุมารีน้อยเข้าไปตกใจก็เลยปล่อย คันที่เขาทอผ้าอยู่นั้นก็ตรงระหว่างคิ้ว ของกุมารีน้อยนั้นสิ้นชีวิตพอดี นะ ตามเรียกว่าพอดีความพอดีจริงๆนะก็ตายได้ตรงหน้าผากพอดีก็ตายได้ หรือว่า คนเรานั้นเป็นลมล้มลงไปไม่น่าจะตาย อยู่ในห้องน้ำคอหักตายก็ได้อย่างนี้ก็มี อะไรก็ตามที่ว่าเราว่าคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ในเรื่องของ กรรมที่ตามและส่งผลขึ้นมาเนี่ยนะชีวิตของคนเราถึงว่าไม่แน่นอน นะความตายนั้นก็แน่นอนเราต้องตายแน่ ที่สุดของชีวิตนี้ก็คือความตาย แต่ว่าเมื่อตายนี่ก็ให้ตาย แต่ร่างกายอย่างเดียวนั้นต้องกิเลสมันตายด้วย ถ้าตายแต่ร่างกายแล้วกิเลสยังไม่ตาย โลภโกรธหลงนี่มันยังไม่ตายจากจิตใจมันก็พาเกิดอีก ถ้ากุศลส่งเสริมก็เกิดในภพที่ดีอกุศลส่งเสริมก็เกิดในภพที่เป็นทุกข์ นะเมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนี้ ไม่สิ้นสุด นะหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่สิ้นสุดหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่สิ้นสุดนี้การเกิดทุกภพทุกชาติเป็นทุกข์อยู่เสมอ นะเป็นทุกข์ทุกคราวในการเกิดพระเจ้าก็ตรัสว่า เธอจะทำความเกิดให้มันน้อยลงก็ต้องมาปฏิบัติภาวนานำมาลื้อภพลื้อชาติลื้อวัฏสงสารเพราะเมื่อเรามีกิเลสก็เกิดการทำกรรมเมื่อกรรมก็วิบากของกรรม มีวิบากของทำกรรมก็เกิดกิเลสต่อไปหมุนไปอย่างนี้ แล้วก็ไม่จบ เมื่อไม่จบนี้ก็เป็นเต็มไปด้วยความทุกข์เกิดเกิดตายเกิดตายทั้งนั้นแหละไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนเราก็ต้องมาปฏิบัติเมื่อเรามีโอกาสดีว่าในชาตินี้ เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบกับพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย นะธรรมะของพระพุทธเจ้ายังอยู่ เมื่อเราปฏิบัติเราเห็นธรรมะเราก็เห็นพระพุทธเจ้า การเห็นพระพุทธเจ้านั้นเห็นด้วยกายเนื้อของท่าน สมัยพระองค์ยังทรงมีชีวิตอยู่ เห็นด้วยกายเนื้อ นะแต่ถ้าว่าเราเห็นกายเนื้อก็จริงแต่เรายังไม่เห็นธรรมะ เราก็ยังไม่เห็นพระพุทธเจ้าจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นเห็นเราตถาคต เราไปประเทศอินเดียไปกราบพระที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้แสดงธรรมเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เราก็เห็นสถานที่ของท่านก็เกิดเป็นบุญกุศล เคยมีความเชื่อเลื่อมใสอยู่ก็มีความชัดขึ้น พระพุทธเจ้านั้น ตรัสรู้ตรงนี้จริงๆประสูติจริงๆแสดงธรรมดับขันธ์ปรินิพพานจริงๆมีประวัติความเป็นไปความเชื่อ ในส่วน ของรูปธรรมนี้ก็แน่นแฟ้นขึ้นมา แต่ว่าความเชื่อในส่วนของนามธรรมนั้นนะก็เรียกว่ายังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจนเราก็จะต้องมา ปฏิบัติ ภาวนาในส่วนของนามธรรมนั้นให้ชัดเจนให้เห็นความเกิดความดับ ของสังขารนี่แหละเมื่อเราเห็นรูปเห็นนามมีความเกิดดับ เราก็จะได้เห็นธรรมะก็ขอให้เรานี้พยายามเรียกว่า นะปฏิบัติ ภาวนาศึกษาในทางพุทธศาสนาแล้วเนี่ย มีโอกาสมีเวลาเราก็พยายามฝึกฝนอบรมแม้ว่า ในการที่เรามาวัดก็ดีเราอยู่ในที่ ทำงานก็ดีก็พิจารณาคนเราเกิดขึ้นมา ก็มีความเกิดมีความแก่มีความเจ็บมีความตายแล้วก็น้อมมาให้เราเห็น เมื่อเราน้อมขึ้นมาให้เห็นเราแบบปัญญาญาณ นะก็จะเกิดขึ้นมา ในจิตใจของเรานี่ให้เราพยายาม นะศึกษาอบรมจิตของเราอย่างนี้เราก็จะ มีความรู้มีความเข้าใจหรือว่าดวงตาเห็นธรรมก็จะเกิดขึ้นปัญญาญาณก็จะเกิดขึ้น ปัญญาญาณเกิดขึ้นอย่างนี้เรียกว่ามรรคผล เกิดขึ้นมาแล้วมรรคผลที่จึงไม่พ้นสมัย นะเมื่อตราบใดที่มีผู้ปฏิบัติ ในศีลสมาธิปัญญาได้เต็มแล้วก็จะเกิดมรรคเกิดผลได้ บุญนั้นเราก็เข้าใจแล้วว่าเกิดความสุขใจเกิดความสบายใจก็เรียกว่าเป็นบุญ เราจะทำอาหารถวายพระเราจะใส่บาตรเราจะทำบุญสร้างกุฏิสร้างวิหารเรามีศรัทธาล่ะ นะญาติโยมผู้อยู่ในพุทธศาสนานี่เพราะอะไรเพราะเรามีความเชื่อ มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าที่ท่านสอน แล้วก็มีศรัทธาในทนุบำรุงพุทธศาสนามีศรัทธาในการสวดมนต์มีศรัทธาในการนั่งสมาธิมีศรัทธาในการฟังธรรม อันนี้เรียกว่า เป็นนิสัยปัจจัยที่เราเคยได้อบรมได้ฝึกฝนมาแล้วนั่นเองเมื่อเรามีศรัทธามีความเชื่อความเลื่อมใสมี การปฏิบัติอย่างนี้ก็เป็นการสั่งสมอบรม ใน บุญวาสนาบารมีของเราจนในที่สุดแล้วนั่นน่ะถ้าเราปฏิบัติไม่หยุดแล้วน่ะ เราก็จะเกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้พวกเรานั้นตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิดเพราะอะไรถ้าประมาทแล้วก็เหมือนคนตายแล้วนั่นเอง เมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่ลมหายใจเข้าออกอยู่ร่างกายของเรายังสมบูรณ์อยู่เช่นนี้พยายามสร้างความดีเพราะชีวิตเนี่ย มันไม่แน่นอนหรอก เราจะคิดไหมว่าวันนี้เราจะตาย นะวันนี้เราจะตายวันนี้ก็ได้ตายตอนสายก็ได้ตายตอนบ่ายตอนเย็นกลางคืนก็ได้เราก็คิดว่าชีวิตมันไม่แน่นอนเราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เรามาเห็นกันนี่แหละไม่นานเจอกันวันนี้อ้าวพวกนี้คนนู้นตายแล้ว หรือเราก็ได้ยินข่าวว่า คนนู้นตายแล้วพระองค์นู้นตายแล้วหลวงพ่อองค์นู้นตายแล้ววันหนึ่งคนอื่นก็จะไม่ได้ยินข่าวเราเหมือนกัน นะจะไม่ได้ยินข่าวเราเหมือนกันว่าอ้าว องค์นู้นตายแล้วนะเราตายแล้วเขาจะได้ยินข่าวอย่างนี้เหมือนกันอันนี้เรียกว่าชีวิตเนี่ย เกิดขึ้นมามันก็ต้องตายอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ยังมีลมหายใจอยู่ นะพยายามมัจจุราชยังไม่ได้มาเอาชีวิตนี้ไป นะเราก็จะพยายามสร้างความดีหรือเปรียบอุปมาอุปไมยว่า มีภูเขาทั้งสี่ทิศ มันบดขยี้สัตว์โลกขึ้นมาแล้วใกล้เข้ามาแล้วมีคนส่งข่าวเข้ามาว่า อีก10 กิโลภูเขาใหญ่นั้นจะบดขยี้มาถึงเราเราจะเตรียมตัวอย่างไร นะเราจะทำยังไงเราจะไม่ประมาท เดี๋ยวเขาส่งข่าวว่าเหลืออีก5 กิโลแล้ว เหลือ4 กิโล3 กิโล2 กิโลเหลือกิโลเดียวจะมาถึงเราแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงโอ้โหชีวิตมันเหลือน้อยลงไปแล้ว อีกชั่วโมงเดียวก็จะต้องตายเราพยายามฝึกว่า ถ้าเกิดเราจะต้องตาย1 ชั่วโมงนี้เราจะทำยังไง เราจะนั่งสมาธิเราจะภาวนาจิตยังไงเราจะสวดมนต์อย่างไรให้จิตใจเราของเราสบายจิตใจของเราปลอดโปร่ง จิตใจเราเป็นบุญกุศล เราเคยให้ทานก็คิดถึงทานเราเคยรักษาศีลก็สมาทานศีลไว้เราเคยปฏิบัติภาวนาก็เจริญสมาธิไว้ นะภาวนาไว้ฝึกจิตของเราอย่างนี้นะให้มีความสงบจิตของเราให้มี สมาธิมีความตั้งมั่นให้ได้ ถ้าเราไม่ฝึกจิตของเราไว้อย่างนี้ไม่เตรียมตัวเอาไว้ก่อนแล้วไม่ทัน ความตายมาแล้วเราไม่ทันนะปุ๊บเดียวชีวิตขาดไปเลย ถ้าไม่มีสติเดี๋ยวไปเป็นสัมภเวสีนะระลึกถึงความดีไม่ได้เป็นสัมภเวสีไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องพยายามฝึกฝนอบรม คุณงามความดีของเราเมื่อเรามีโอกาส ได้เกิดเป็นมนุษย์พบกับพุทธศาสนาก็ตั้งใจ ปฏิบัติภาวนาจิตใจของเรานั้น นะให้สูงให้สูงขึ้นไปให้ดีให้งามขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเรียกว่าภาวนามัย ภาวนามัยก็ทำจิตของเราให้เจริญขึ้นโดยการภาวนาโดยการมีอารมณ์ของกรรมฐาน มีพุทโธธัมโมสังโฆหรือว่ามรณานุสติ กรรมฐานอย่างนี้ นะหรือว่าเราเจริญซึ่งพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามีมุทิตามีอุเบกขา เราก็พยายามฝึกให้จิตของเรานะมีเมตตากรุณามีมุทิตามีอุเบกขาจิตนะฝึกฝนอบรม นะจิตของเราอยู่เสมออย่างนี้วันนี้เราจะไม่โกรธใคร วันนี้เราจะไม่เกลียดใครนะวันนี้เราจะไม่พยาบาทปองร้ายใครใครจะมาเอาชีวิตเราไปก็ให้ ทำร้ายก็ให้นะเราจะไม่โกรธใครใครทำอะไรให้ขัดเคืองที่เคยเกิดขึ้นมาเราก็จะไม่ขัดเคืองนะเราจะไม่ขัดเคืองละ เราจะให้อภัย แก่เขาเหล่านั้นเพราะว่าคนเราเกิดขึ้นมานั้นก็ต้องตาย นะเกิดมาก็ต้องตายไม่มีใครที่จะไม่ตาย เราก็จะต้องตายวันนี้แล้วเราจะทำใจให้เราสบายดีกว่านะเราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเราให้ทานได้เราก็จะให้ มีโอกาสโดยที่ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นนะเราก็ตั้งใจ ทำจิตของเราอย่างนั้นนะเรียกว่าเราก็เจริญเมตตาภาวนาจิตของเราก็สงบเยือกเย็น อารมณ์ที่คนมาทำให้เราเคยโกรธเราก็ไม่โกรธ นะไม่โกรธไม่เกลียดไม่พยาบาทอย่างนี้ใจของเราก็สบาย สบายสบายด้วยมีธรรมะ แต่บางคนไม่แน่นะโยมก็เมื่อจิตของเรานะ่ะมีทรัพย์สมบัติมันมากๆมีอะไรถูกใจก็สบายอารมณ์ก็ได้ใครทำอะไรไม่ขัดใจก็ได้เพราะว่าอะไรมันไปเสวยอยู่ในความสุข ในทรัพย์สมบัตินั้นในลาภในยศนั้นแต่เมื่อลาภในยศสรรเสริญสุขมันเสื่อมไปความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาอย่างมากมายทีเดียวนี่ต้องระมัดระวัง นะระมัดระวังจิตของเราฝึกจิตของเราตามรักษาจิตของเราผู้ใดตามรักษาจิตของตน ผู้นั้นก็จะพ้นจากบ่วงของมารเราต้องตามรักษาจิตของเราตามระลึกไปถ้าเราเคยไปประเทศอินเดียก็ระลึกถึงประเทศอินเดียนู่นนะเกิดปิติเกิดสมาธิ นะเราก็เรียกว่าเห็นพระพุทธเจ้า โดยเป็นรูปธรรมซะก่อน เมื่อจิตสงบแล้วพิจารณาว่าคนเราเกิดขึ้นมาก็แก่แก่ก็เจ็บเจ็บก็ตาย พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเราก็ต้องตาย เห็นความเกิดความตายขึ้นมาอย่างชัดแจ้งเห็นความเกิดความดับมาชัดแจ้งเราเห็นธรรมะแล้วโอ้สัจธรรมความเป็นจริงพระเจ้าสอนว่าคนเกิดมาแล้วต้องตายเราก็เห็นอย่างนี้ เมื่อเห็นอย่างนี้ชัดแจ้งว่าคนเราเกิดขึ้นมาก็ต้องตาย อย่างนี้อย่างชัดแจ้งแล้วเราก็บุญกุศล ก็เกิดขึ้นมากับเราทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะต้องตายเราจะทำอย่างไร เราพยายามสร้างความดีบางคนนั้นน่ะมาเกิดมาแล้วก็ทำบาปอะไรมามากก็ตามแต่บั้นท้ายชีวิตก็สร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลช่วยวัดช่วยวาทุกสิ่งทุกอย่างก็มี นะพยายามทำบุญกุศลทั้งหลายเห็นแล้ว มามืดก็ไปสว่างจิตใจก็สว่างไสวเห็นนิมิต แต่พระเจ้าพระสงฆ์เห็นนิมิตแต่วัดแต่วาเห็นนิมิตแต่คุณงามความดีตายไป ก็ไปเกิดที่ดีเท่านั้นแหละเพราะว่าจิตนั้นสว่างไสวจิตมีปัญญาจิตมีความดีจิตคิดถึงแต่บุญกุศลก็มีนิมิตหมายที่ดีมาปรากฏขึ้น แต่บางคนเกิดขึ้นมาแล้วประมาทไปเกิดขึ้นมาดีสว่างมาแล้วแต่ประมาทไปนั่นทำแต่บาปแต่กรรมภายหลังนั้นเกิดนิมิตไม่ดีขึ้นมาตายไปนั่นก็ไปสู่อบายภูมิก็มากมายบางคนเกิดขึ้นมาแล้วจิตใจก็มีศีลธรรมสว่างมาแล้ว ก็มีจิตใจมีศีลธรรมความดีสว่างไปอีกนี่อันนี้ก็เรียกว่าดีแต่บางคนนั้นมืดบอดมาแล้วก็มืดบอดไปอีกตายไปแล้วก็ เสวยวิบากกรรมต่อไปอีกเป็นอกุศลจิต เพราะเมื่อพวกเราเนี่ยเกิดมาแล้วจะมืดมาก็ดีสว่างมาก็ดีก็พยายามให้สว่างไป ให้มีคุณงามความดีตั้งใจว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะพยายามสร้างความดี ตั้งอยู่ในการให้ความสร้างความดีให้ทานสมาทานศีลมีธรรมะช่วยเหลือในกิจการงานของสาธารณประโยชน์ของวัดของวาทั้งหลายและเจริญสมาธิภาวนาสมาธิภาวนายังไม่ตั้งมั่นก็พยายามเจริญในศีลพยายามเจริญในการสวดมนต์พยายามในการสร้างความดีในพื้นฐาน จนจิตใจของเรานั้นน่ะ มีคุณงามความดีมีสมาธิมีปัญญาขึ้นมาแล้วเราก็เห็นพระพุทธเจ้าเกิดอีกครั้งหนึ่งในทางด้านจิตใจเมื่อเราเห็นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในใจของเราอย่างนี้เราเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้าบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นก็เห็นเราตถาคตก็ชัดแจ้งเข้ามาในใจของเราอย่างนี้ก็เรียกว่าเราเป็นผู้ที่ไม่ประมาทเราไม่ประมาทเราก็ไม่ตายไม่ตายจากบุญไม่ตายจากกุศลไม่ตายจากคุณงามความดีนั่นเองแม้มีลมหายใจอยู่ถ้าเราประมาทก็เป็นคนที่ตายแล้ว ครูบาอาจารย์นั้นท่านยังว่ามรรคผลนั้นไม่พ้นสมัย เมื่อตราบใดยังมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายก็เกิดขึ้น เมื่อเราปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาเต็มแล้วมรรคผลก็จะต้องมีเนี่ยเมื่อเรามีศรัทธามีความเชื่อมั่นแล้วว่าจะต้องมีมรรคผลนิพพานแน่นอนแล้วทางพ้นทุกข์มีอยู่แล้วนี้เราปฏิบัติ เราพยายามทำนักปฏิบัติทีแรกก็เรียกว่า อาจจะยังไม่ชัดแจ้งในใจศรัทธานี่มี เชื่อความเกิดแก่เจ็บตายเชื่อว่าตายแล้วเกิด นะเชื่อเรื่องสวรรค์เชื่อเรื่องนรกเทวดาพรหมเชื่อ มีความเชื่อเห็นไหมบางทีไม่เห็นแต่ว่ามีความเชื่อในใจนี่ศรัทธาเป็นอย่างนี้นะมีความเชื่อในใจเมื่อมีความเชื่อในใจเช่นนี้เราก็มาปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้วศรัทธา ที่มีความเชื่อก็จะเกิดเป็นปัญญาอีกครั้งหนึ่ง ปัญญาจะชัดแจ้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าโอ้มีจริงๆย่อเข้ามาย่อเข้ามาแล้วก็อยู่ในปัจจุบันนี้ ยังไม่ได้ไปมองไกล นะมองในปัจจุบันนี้เทวดาก็เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ แต่ในใจของเรานี่แหละเนี่ยญาติโยมนั่งก็อยู่ในนี่มีศีลมีสมาธิปัญญาจิตใจเบิกบานด้วยธรรมะก็เป็นเทวดาเป็นเทวธรรมอยู่นี่ปัจจุบันนี้ไม่ได้มองที่ไหนมองที่ใจของเรานี่ มองที่หัวใจของเราปัจจุบันนี้ใจของเรามันเล่ามันร้อนนั่นแหละใจของเราก็ตกนรกแล้ว นะใจของเรานั้นมีบุญกุศลใจของเราเป็นสุขก็ขึ้นสวรรค์แล้ว เราก็ดูใจของเราในปัจจุบันรักษาใจของเราไว้ในปัจจุบันนี้ให้ดีนั่นเองเมื่อเรารักษาใจของเราไว้ ให้มีแต่ในบุญกุศลบาปกรรมทั้งหลายเราก็ละกุศลทั้งหลายเราก็พากันเจริญ ปฏิบัติเช่นนี้ใจของเราก็จะเจริญขึ้นไปเรื่อยร่างกายเป็นมนุษย์ใจก็เป็นเทวดาเป็นมนุษย์สาเทโวเราจะไปดูที่ไหนล่ะ เราอยากเห็นเทวดาเทวดาเป็นอย่างไรก็ดูดิ ดูในใจของเรานี่แหละใจเทวดาเป็นอย่างไรมีความสุขอย่างไร ใจมนุษย์เป็นอย่างไรใจที่มันเร่าร้อนมีโลภโกรธหลงเป็นอย่างไร เราก็จะมองเห็นในหัวใจของเรานี่นั่นเองในความรู้สึกของใจของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นพวกเรานั้น ถึงวันพระ วันศีลแล้วก็พยายามมาปฏิบัติมาฟังธรรมมานั่งสมาธิภาวนาอย่างนี้ก็เรียกว่าหาโอกาส จนกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่แน่นอนมันจะดับสลายไปวันไหนก็ไม่รู้นะคนเราเกิดมาก็ต้องตายพิจารณาแล้วถ้าน้อมถึงความตายจิตใจหดหู่ไปมันใช้ไม่ได้ น้อมแล้วจิตใจต้องสลดสังเวชเกิดความสงบขึ้นมานะไม่รู้จะโกรธเกลียดใครไปทำไมวันนี้จะต้องตายแล้ว นะไม่เกลียดแล้ว ไม่เกลียดพ่อบ้านไม่เกลียดแม่บ้านไม่เกลียดลูกไม่เกลียดไม่โกรธใครทั้งนั้นแหละทำใจให้เบิกบานในบุญกุศลที่เราได้มาทำเลยแล้วก็รักษาใจของเราไว้เช่นนี้นะว่าเราก็ปฏิบัติภาวนาการปฏิบัติภาวนาอย่างนี้ ก็ทำจิตใจของเราให้สูงขึ้นเราก็จะพบกับความสุขความเจริญในด้านจิตใจของเราขอให้ญาติโยมนำธรรมะไปพิจารณา เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้